สร้างบ้านขายให้ได้ล้านนะครับห้าสิ่งที่ต้องรู้มีอะไรบ้าง รู้แค่ห้าสิ่งนี้นะครับรู้แค่ห้าสิ่งนี้พอ ไม่ต้องใช้เงินทุน ใช้ความรู้ความสามารถใช้ความขยันความอดทนนะครับ ไม่ต้องมีเงินไม่ต้องรอให้มีเงินไม่ต้องรอให้พร้อมทำเลยนะครับไม่ต้องรอให้พร้อมเพราะว่าความพร้อมไม่มีอยู่จริง นะห้าสิ่งที่ต้องรู้อ่ะข้อที่หนึ่ง ก็คือที่ดินต้องรู้เรื่องที่ดินนะครับ ที่ดินเนี่ย หลายๆคนบอกว่าโอ้ที่ดินราคาเป็นล้านจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อผมบอกว่าไม่ต้องมีเงิน ให้ศึกษาหาความรู้ให้ขยันหาให้ขยันถามให้ขยันติดตามนะครับให้ขยันลงมือทำแล้วคุณจะรู้ว่า ที่ดินหนึ่งผืนที่เราจะมาสร้างบ้านนั้น บางทีมันอาจจะไม่ได้ใช้เงินเลยก็ได้นะครับ สอง รู้เรื่อง การสร้างบ้าน การสร้างบ้านก็เกี่ยวกับผู้รับเหมานะครับ ต้องหาผู้รับเหมาให้ ให้เจอนะครับ หรือว่าหาช่าง ที่มีฝีมือนะครับ สาม ต้องรู้เรื่องการตลาด ถ้าการตลาดเก่งการตลาดดี ถึงแม้ว่ายังเรายังไม่มีที่ดินเรายังไม่มีบ้านเราก็สามารถที่จะขายบ้านได้นะครับ บ้านกับที่ดินค่อยหาสร้างที่หลังก็ได้ถ้าหากว่าการตลาดเก่งนะครับ สี่ ต้องรู้เรื่องธนาคาร ต้องรู้ยังไงต้องขยันวิ่งเข้าหาธนาคารนะครับ ธนาคารแต่ละที่แต่ละสาขานั้นไม่เหมือนกันบางครั้ง ธนาคารที่เราวิ่งเข้าหาอาจจะไม่ถูกโฉลกกับเราก็ได้นะเราต้องวิ่ง หาสาขาอื่นนะครับ ห้า ต้องรู้แหล่งเงินทุน แหล่งเงินทุนมีมากมายนะครับ เราไม่มีทุนเราต้องเรียนรู้นะครับทั้งห้าข้อนี้เดี๋ยวจะมาแจกแจงรายละเอียดว่าที่ดินเราต้องรู้อะไรนะครับ เกี่ยวกับการสร้างบ้านผู้รับเหมาเราต้องรู้อะไรเกี่ยวกับการตลาดเราต้องรู้อะไร ธนาคารเราต้องวิ่งเข้าหาต้องไปคุยแบบไหน แหล่งเงินทุนเราจะวิ่งไปหาใคร เราจะเอาใครเป็นคนกู้สร้างเราจะวิ่งหา ผู้ร่วมทุนผู้ร่วมหุ้นยังไงเขาเหล่านั้นอยู่ที่ไหน นะครับฝากกดแชร์ติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ถ้าหากว่า คุณติดตามผมตั้งแต่ต้นจนจบผมรับประกันได้เลยว่าความรู้ที่คุณมีนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีแน่นอนนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการลงมือทำการสร้างบ้านขายร้อยล้านในหนึ่งปีนั้นทำได้นะครับ